โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะฮะกังฟูนะครับวันนี้เราก็มากับปืนฉีดน้ำนะกระสุน500 เม็ดนะฮะเราจะมาลองเล่นในโรงกันนะครับว่าเราจะรอดหรือเปล่านะฮะ เนาะคือตอนแรกอ่ะผมเอาปืนกระสุนไม่จำกัดมาใช่ป่ะคือมันก็รอดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราเอาปืนที่มันมีกระสุนจำกัดเนี่ยมาเล่นนะเรามาดูดีกว่าว่าไม่เรามาดูดีกว่าว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับ โอเคนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะให้ครบ20ไลค์ด้วยละกันนะทุกคนนะฮะ แค่รอมามี่แป๊บนึงนะฮะอุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว โอเคครับแต่โอ้ยแต่เราต้องประหยัดกระสุนนะคะเราต้องค่อยๆยิงนะทุกคน มาดิ ก็มาดิ นี่เราจะกดค้างไม่ได้ต้องค่อยๆเคาะไปนะจังหวะนี้2 นาทีจะรอดไหมเนี่ยเรามารอดูนะครับ <laughs> เอาดีครับก็ค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะไปอย่างนี้แหละเอา นะอันนี้ก็เป็นมัมมี่คลาสสิกเหมือนเดิมเลยนะครับ เฮ้ยมันเริ่มมาเยอะแล้วครับทุกคน โอเคโอเคเราค่อยๆเคาะไปแล้วกัน นะเฮ้ยอะไรครับเนี่ยเอาไปเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาใกล้เรา ชิบหายแล้วครับทุกคน โอเคค่อยๆเคาะไปครับ <laughs> กลัวตายไปเนี่ยเอา ตัวไหนก่อนดีวะ อันนี้กันแล้วกันนะเล็งตรงกลางไว้แล้วกันนะฮะจังหวะนี้ เฮ้ยกระสุนเหลือ200เม็ดแล้วไม่ ค่อยๆเข้าไปครับ1 นาทีครึ่งกับกระสุนอีก100 เม็ด พอไหมเนี่ย เอาก็มาดิก็มาดิ อุ้ยโอ้แตก เรียบร้อยครับ โอ้ยกระสุนมันต้องค่อยๆเคาะมันกดรวมไม่ได้ครับทุกคน เดี๋ยวผมลองหาปืนที่กระสุนมันเยอะกว่านี้ก็ได้ไหม มันมีไหมเนี่ยตัวผมเนี่ย ไม่น่ามีแล้วนะครับ โอเค น่าจะไม่รอดว่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เรามาลองเล่นที่แบบแปลกๆหน่อยละกันนะครับก็คือตรงนี้ มันก็ไม่แปลกหรอก ถ้าเป็นที่เล่นในตำนานที่หนึ่งครับที่คนก็เล่นบ่อยเหมือนกันนะครับตรงนี้ เน้นต้านครับปืนไม่แรงไม่เป็นไรเน้นต้านมัมมี่นะฮะจังหวะนี้ ผมคิดว่าถ้าแบบมีปืนกลนอนช่วยเราเมื่อกี้เราอาจจะรอดก็ได้นะครับแต่ว่า เราโซโล่เดี่ยวเลยไงนะครับผม เฮ้ยมาแล้วครับเสียงมัมมี่วิ่งมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อน นี่แหละตรงนี้ผมคิดว่ารอดนะ ผมว่าประมาณ 80% รอดนะอีก 20% คือตายนะครับ พอระยะมันกว้างกว่าในโรงนะครับมันน่าจะยิงต้านได้นานอยู่ นะครับผมว้าย มันวิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอวะ เราค่อยๆเคาะไปแล้วกันนะ เคาะทีละเม็ดทีละเม็ดนะ เฮ้ยมันกดซัดเหรอ มาดิเพื่อนก็มาดิ เนี่ยค่อยๆเคาะทีละเม็ดน่าจะรอดอยู่ ราชาโป อะไรครับจะโดดเหรอน้อง โหเหลือๆเลยทุกคนกระสุนนะครับ ทำไรเฮ้ยทำไรเฮ้ย ให้มันตกไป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  เจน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  เฮ้ยแม่งไม่ร่วงอ่ะทุกคนชิบหายแล้วไม่น่าทน มันยืนอยู่ข้างบนแล้วมันไม่ลงไปข้างล่าง <laughs> โอ้มันสลับกันผลักกับทุกคนจังหวะนี้ กระสุนเหลือ200เมตรน่าจะพอนะ165ครับ น่าจะได้อยู่มาดิเอ็งนะค่าใครจะอยู่ใครจะไปก็มาดิเฮ้ย อุ้ย อะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับน้อง <laughs> มันจะหัวหมอใส่ผมทุกคน ส่วนเหลือ70เมตรแล้วถ้าจะตายไหมเนี่ยกูเอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิเออลงไป กระสุนจะหมดแล้ว40เหลือเท่าเวลาเลยครับทุกคนจังหวะนี้ โห ชิบหายแล้วครับทุกคน เอ้ย อย่า ไม่น่ารอดว่ะ <laughs> ไปเร็ว เอ้ย ไม่ เพื่อนช่วยด้วยใต้หอเป็นคนอยู่ปะ โอเคครับวิ่งนี่ครับ เอ้าแฟนไปกิน เอ้าโอ้โหหน้าเวียนหัวเองครับจังหวะนี้ <laughs> ไม่รอดครับทุกคนก็ตามนั้นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวนะ แม่งไม่รอดได้ไงวะ ผมต้องหาปืนที่กระสุนมันเยอะกว่านี้วะ แบบนะครับทุกคน นี่ดีกว่า ลองตัวนี้ดูนะครับลองตัวนี้ดู โอ้โหกระสุนโคตรเยอะนะฮะจังหวะนี้300/1200เอาดิชาร์จไหนหมดอะลองดูลองดู แต่ว่ามันต้องยิงระยะประชิดปะ น่าจะได้อยู่นะครับ แต่ปืนนี้มันมีจังหวะ reload ไงเฮ้ยตอนนี้ผมเป็นมัมมี่ว่ะ ไอ้ ตายดิเฮ้ยตายดิเฮ้ยเออสวย <laughs> มาครับมาครับ ห้องนี้โนบอมเนี่ยจะเต็มครับทุกคน แตกครับผมเรียบร้อยครับ สวยครับจังหวะนี้ ตบแบบนิ่มๆเลย นะครับบนหอมีเป้า บนหอมีคนเป้าบนหอไม่น่ามีเฮ้ยมีตัวหนึ่งเจอละ ไม่วิ่งสวนผมเฉยเลย ตรงนี้น่าจะเย็นอยู่บนหอยสักหน่อยหนึ่งครับน่าจะรอดได้ตบฟรีสักตัวหนึ่งนะครับ ไป let's go เฮ้ยปืนอะไรวะ ปืนอะไรวะเพื่อน อันนี้ครับจังหวะนี้ ชึบ ชึบโอ้ย โดนไม่ข้ามว่ะเอาวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปให้มันหลุดโลกเฮ้ย มันเกือบโดนแล้วครับ ไม่รอดนะบอกเลยนะครับจังหวะนี้ ดักเลยครับไปทางนู้น ไม่ยิงค้างก็โดนตบดิครับจังหวะนี้โถ่เอ้ย <laughs> คือปืนมันต้องยิงค้างนะครับถ้ามันมีจังหวะหนึ่งให้มัมมี่วิ่งเข้าไปได้ก็คือโดนตบเลยนะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งอีกสองตัวมันอยู่ไหนวะ สองตัวเองไปไหนวะ เฮ้ยมันไปไหนของมันวะเนี่ย มักบีก็ไม่มีนะครับ เอ็งหลบอยู่ใส่วา น่าจะบนหอใช่ปะ อ๋อเรียบร้อยครับตัวตบแตกไปแล้วตัวหนึ่งโอเค ใต้หออีกตัวครับไม่รอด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  ชัวร์ครับชัวร์ครับทุกคนเฮ้ยเพื่อน <laughs> เรียบร้อยครับแตกครับผม <laughs> มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองปืนตัวนี้หน่อยละกันนะครับ มาลองดู3เลยนัดติดมือนะครับ จะรอดไม่รอดก็ต้องดูอีกเรื่องหนึ่ง ดูอีกเรื่องหนึ่งบ้าอะไรต้องดูอีกรอบหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวขอบางคนแป๊บเป็นมัมมี่เปล่า ขอคัดคนแป๊บหนึ่งนะอย่ามือขึ้นมาน้อง ไม่ไปไกลเลยเอ็งเป็นมัมมี่ก็ไปไกลๆเองยังอยู่กับคนไม่ได้เป็นผีอะเฮ้ย ผีกับคนมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เฮ้ยผมบอกเลยว่าปืนนี้น่าจะรอดอยู่ ว่าปืนนี้แม่งรอดว่ะ แม่งโคตรโหดเลยปืนนี้ผมบอกเลยนะ ไม่มีร้อนด้วยนะครับยิงได้ยาวๆเลยนะแต่ว่ามันข้อเสียคือมันต้องแบบ reload กระสุนนะครับ ถ้าอยู่ในโรงน่าจะตายแหละนะครับในโรงน่าจะไม่รอด แต่ถ้าอยู่ตรงนี้น่าจะรอดนะครับ ลองดูแล้วกันรอดไม่รอดก็ต้องรอดู มาแล้ว ไปกิน เอาแฟลชไปด้วย ไอ้แฟลชตัวนี้ผมบอกเลยใครโดนนี่แบบมีแสบตาอุ้ยหน้ามืดตามัวแน่นอนนะครับ คุณโดนตบตาไหมเนี่ยเอา โอเคครับโอเคครับทุกคนครับ สาดกระสุนไหมครับตัวนี้ reloading มาดิ มีมัมมี่เนียนครับมีมัมมี่เนียนครับตรงนี้ครับ เห็นนะครับทุกคนผมเห็นนะ เฮ้ยอะไรอะไร เอาให้ตายเลยไหมเอาให้ตายเลยแม่งเลย มาดิมาดิ ผมจะโดนข้างๆตบไหมเนี่ยเอ้า เจ็บแล้วนะครับฟอลโลตัวนี้ผมบอกเลย เลือดเหลือหนึ่งแน่นอนนะครับ เอาไม่เอาตาย มัมมี่โดนยิงแตกไปหนึ่งแล้วครับ อ้าเรียบร้อย <laughs> เย้ย ไม่น่าอยากรู้อยากเห็นเลยกู <laughs> โอ้ยปืนมันแรงจังอะ เดี๋ยวปืนแรงกันไปเปล่าเฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วเรียบร้อยครับแตกครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับลองเล่นปืนฉีดน้ำ ในโหมดมัมมี่ให้ดูนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะฮะ ก็ผลสรุปออกมาแล้วก็คือไม่รอดนั่นเองนะครับปืนฉีดน้ำนะฮะยิงต้านมัมมี่ไม่ไหวนะครับปืนกระสุนมันน้อยไปนะครับ โอเค บ๊ายบายครับไปเจอกันคลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ